ซึ่งเขาต้องปะทะากับตัวเปิดของวงการมวยไทยเลยนะครับซึ่งไฟที่แล้วนะครับเขาสามารถชนะน็อกระดับพ่อบ้านคลองเตยแดนจอมาแล้วนะครับเ้หวานเดียวผมบอกเลยนะครับว่าจอมขมังเวทท่านนี้ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวมึงเจอเศกหนังควายเข้าท้องแน่นอนโทโนอามาม่าวาเฮ้ยเฮ้ย แไม่รอดแน่เงดังตลอดัจากัจากีาบ้านบเตยมาได้นะครับก็ต้องมาเจอกับผู่มหามุรีต่อนะครับซึ่งเป็นบอสใหญ่ในไฟนนี้อย่างเช่ขอเจ้าพิธี จะโตเปิดนักเตะใหญ่แล้วนี่ครับพี่เสร็จมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะปู่มหามุนีนะฮะตัวเปิดเจ้าที่โอ้ยเรียกได้ว่าเป็นระดับบอสใหญ่นะครับเป็นรลูงพี่ของทางเพราะว่าเขาเคยทีนึงเฮ้ยตัวเปิดมาแล้ว มาแล้วฮะปล่อยกันในกติกาสากลนะครับอาลได้โอ้ เบิร์กคุณเบิร์ได้ว่ะคุณเบิร์ได้ว่ะปู่เอ้ยปู่ไม่โหดวะอุ้ยโทโนามามาเบาวะเฮ้ยเฮ้ยหวานเกียบ